ไทเก๊กมวย ยี่สิบสี่ ชุด ที่ใช้ลีลาการเคลื่อนไหว จากซ้ายไปขวา ให้สรีระผ่อนคลาย รวมถึงท่วงท่าการรำมวยเฉิน หรือมวยเร็ว เป็นอีกหนึ่งการแสดงไทเก๊กที่สามารถนำมาประยุกต์ให้ร่างกายเคลื่อนไหว สอดประสานกับจังหวะลมหายใจ นี่เป็นศาสตร์ของไทเก๊กที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ รวมถึงใช้ในการบำบัดอาการของผู้ป่วยโรคหัวใจ อาจารย์ชุนอิงผู้เชี่ยวชาญด้านไทเก๊กบอกว่า พื้นฐานการฝึกไทเก๊กไม่ยากสำหรับผู้ที่เรียนรู้ใหม่ เพราะสามารถฝึกได้วันละ หนึ่งถึงสอง ท่า ก่อนฝึกไปถึงขั้นกำหนดลมปราณ เพื่อให้การเคลื่อนไหวร่างกาย ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ
ต้องอาศัยความเข้าใจหลาย ๆ อย่างนะคะ ต้องพยายามเข้าใจกับเคล็ดวิชาให้ถูกต้อง แล้วเวลาเรียนก็ต้องเรียนกับอาจารย์ที่มี ถ่ายทอดสามารถถ่ายทอดให้เราอะได้จริงนะคะ ไม่เช่นนั้นน่ะคุณก็จะเสียเวลาไปจำท่าผิด ๆ
โรงพยาบาลไทยนครินทร์ได้นำศาสตร์ของไทเก๊กมาให้ความรู้กับผู้ป่วย และประชาชนที่สนใจถึงการนำไทเก๊กมาบำบัดโรคหัวใจ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยที่มีอัตราเสี่ยงสูงต่อโรคนี้ได้เข้าใจถึงวิธีการดูแลสุขภาพหัวใจ เพราะหากปล่อยให้หัวใจยังทำงานผิดปกติ อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้
กำลังกายในภาวะที่สมดุลของร่างกาย เลือดลมจะดี ก็หมายถึงว่าหัวใจก็บีบตัวแรงขึ้น หลอดเลือดต่างๆในร่างกายรวมทั้งหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจก็จะขยายตัวขึ้น นะครับ เลือดก็จะไหลไป เลี้ยงเซลล์ต่างๆของหัวใจได้ดีขึ้น
นอกจากนี้แพทย์ยังชี้ให้เห็นประโยชน์ของไทเก๊กว่าสามารถช่วยขับเคลื่อนพลังชีวิต ส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรง เพราะในเวลาไม่กี่ชั่วโมงกับการไทเก๊ก ร่างกายจะเคลื่อนไหวตามจังหวะลมหายใจอย่างช้าๆ ช่วยให้การสูบฉีดโลหิตทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือหนึ่งในกิจกรรมวันรณรงค์โรคหัวใจโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังพบว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดยังเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับประเทศ เนื่องจากข้อมูลสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่าโรคหัวใจได้ฆ่าชีวิตผู้ป่วยเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน หรือมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคนี้สูงถึงชั่วโมงละ หก คน และยังมีแนวโน้มว่าคนไทยป่วยด้วยโรคหัวใจสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง